สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องในหนังสือภาษาพาทีบทที่ 6 กันต่อนะคะนักเรียนสังเกตคำที่เราฝึกอ่าน จะอยู่ส่วนไหนของเนื้อเรื่องนะคะนักเรียนหาให้เจอนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
โรงเรียนลูกช้าง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ไปโรงเรียนของใบโบก ใบบัวกันแล้ว พร้อมกันหรือยังคะ แต่ก่อนที่จะไปฟัง เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ แถว เชือก
ช้างหนึ่งเชือก
กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ทบทวนคำศัพท์แล้ว ก็มาฟังเรื่อง โรงเรียนลูกช้างกันเลยนะคะ ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม มาถึงตรงนี้น้องๆลองทายสิว่าใบโบกใบบัวจะทำได้ไหมเอ่ย เอาละค่ะมาดูกันนะคะว่าใบโบกใบบัวจะทำได้หรือไม่ ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยเป็นรางวัล อ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างแล้วเรามาอ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างกันนะคะ ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึก ซ้ำไป ซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นรางวัล อ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆ เป็นการส่งท้ายกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ โรงเรียนของใบโบก ใบบัว น่าเรียนหรือเปล่า ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หลังจากนักเรียนได้ดูในคลิปแล้วนะคะว่าโรงเรียนลูกช้างเขาเรียนอะไรกันบ้าง เขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ฝึกกันยังไง เราก็มาอ่านในเนื้อเรื่องในหนังสือของเราเลยนะคะ นักเรียนเปิดหน้า 55 เลยนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ใบบัว และลูกช้าง หลาย เชือก ไปโรงเรียน โรงเรียน อยู่ท้าย หมู่บ้าน ควานโพ พ่อ ของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้าง ฝึก จูงหางกัน ควานช้าง จูง ใบโบก ไปต่อแถว ใบโบก ใช้งวง จับ หางช้าง ข้างหน้า ควานช้าง จูง ใบบัว ไปต่อแถว ใบบัว ใช้ งวง จับหาง ใบโบก ลูกช้าง เดิน ตามกัน เป็นวงกลม ฝึกซ้ำไป ซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบก และใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัด อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านเขียนพยัญชนะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คออ่านว่าคอ งออ่านว่างอ ชออ่านว่าชอ ยออ่านว่ายอ ทออ่านว่าทอ ทออ่านว่าทอ นออ่านว่านอ พออ่านว่าพอ ฟออ่านว่าฟอ พออ่านว่าพอ มออ่านว่ามอ ยออ่านว่ายอ รออ่านว่ารอ ลออ่านว่าลอ วออ่านว่าวอ ต่อไปสระที่เราจะมาเรียนต่อไปนะคะ อ่านเขียนสระ เอีย อ่านว่าเอีย อัว อ่านว่าอัว เราจะมาเรียนสระเอียและสระอัวกันนะคะ นักเรียนออกเสียงเอีย เอีย อีกับอานะคะ เอีย อีอา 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 ก็เป็นเอีย เราออกเสียงดูนะคะ เอีย นักเรียนอ่านพร้อมกัน งอเอียเงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย ฝึกอ่านนะคะ เอาใหม่นะคะ คุณครูจะชี้แล้วนักเรียนอ่านตามที่คุณครูชี้ เด็กๆเก่งมากนะคะ ต่อไปสระอัว นักเรียนออกเสียงอัว อัว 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 อูกับอานะคะ อูกับอาก็เป็นสระอัว อ่านตามครูนะคะ งออัวงัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว ต่อไปให้นักเรียนอ่านเอง คุณครูจะขีดแล้วอ่านนะคะ พร้อมนะคะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับคนที่อ่านตามที่คุณครูชี้ ต่อไปอ่านสะกดคำนะคะ เราฝึกอ่านสะกดคำ พยัญชนะงอ สระอัว งออัวงัว งอ สระคือสระเอีย งอเอียเงีย อ่านว่างัวเงีย ต่อไปคำว่าใบบัวสะกดยังไงบพยัญชนะคือบอสระไอ อ่านว่า สะกดว่าบอไอ ใบ บออัว อ่านว่าบออัวบัว ใบบัว คำว่าโถยา คำว่าโถยานะคะ ถอสระโอ สะกดถอโอ โถ ยอสระอา ยออา ยา อ่านว่าโถยา เปียคู่ ปอ สระเอีย ปอเอีย เปีย คออู คออู คู ไม้เอกคู่ เปียคู่ ทีนี้เรามาฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านเขียนคำให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ตออัวตัว ตอเอียเตียไม่โทเตี้ย ตัวเตี้ย ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ ถออือถือ วอไอไวไม่โทไว้ ถือไว้ มอไอไมไม้เอกไม่ มออามา ไม่มา หออาหา ทออัวทัวไม้เอกทั่ว หาทั่ว หออัวหัว กอไอไกไม้เอกไก่ หัวไก่ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ กออากา ไข่กา ตออาตา วออัววัว ตาวัว ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต ถอโอโถ ยออายา โถยา ขออาขา สอเอียเสีย ขาเสีย ปอเอียเปีย คออูคูไม้เอกคู่ เปียคู่ ยออูยูไม้เอกยู่ ยออียีไม้เอกยี่ ยู่ยี่ ทออีทีไม้เอกที่ นออานา ที่นา ต่อไปเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ อ่านพร้อมกันนะคะ เตรียมตัว เตรียมตัวอ่านพร้อมกัน 1 2 3 บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ตออัวตัว ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย ตัวเตี้ย ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ ถออือถือ วอไอไวไม้โทไว้ ถือไว้ มอไอไมไม้เอกไม่ มออามา ไม่มา หออาหา ทออัวทัวไม้เอกทั่ว หาทั่ว หออัวหัว กอไอไกไม้เอกไก่ หัวไก่ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ กออากา ไข่กา ตออาตา วอโอวัว ตาวัว ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต ถอโอโถ ยออายา โถยา ขออาขา สอเอียเสีย ขาเสีย ปอเอียเปีย คออูคูไม้เอกคู่ เปียคู่ ยออูยูไม้เอกยู่ ยออียีไม้เอกยี่ ยู่ยี่ ทออีทีไม้เอกที่ นออานา ที่นา ต่อไปนักเรียนอ่านเองนะคะ ต่อไปนักเรียนอ่านเอง คุณครูจะวงกลมและให้นักเรียนอ่านคำที่คุณครูวงกลมนะคะ พร้อมนะคะ เก่งมากนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกอ่านซ้ำๆหลายๆครั้งแล้วนักเรียนก็จะอ่านได้อ่านคล่องต่อไปนะคะ ฝึกจูงหางนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น ฝึกจูงหาง อ่านตามครูนะคะ บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจได้กินกล้วยอ้อย ช้างฝึกจูงหางกันนะคะ ฝึกจูงหางแล้วได้รับรางวัลก็คือกล้วยกับอ้อยนะคะ เราไปดูคลิปนักเรียนร้องเพลงแล้วก็ทำท่าตามนะคะ
ฝึกจูงหาง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ฝึกจูงหาง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกะไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย ที่น้องๆได้ฟังไปนั้น เป็นบทร้องเล่นที่ชื่อว่า ฝึกจูงหาง เราลองมาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกะไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย เรามารู้จักคำศัพท์กันนะคะ เริ่มจากคำแรกคือ จูง จูง หมายถึง ใช้มือพาไป ด้วยการจับ ลาก ดึง หรือฉุด หาง คำว่าหาง หมายถึง อวัยวะส่วนที่ยื่นออกจากท้ายลำตัว หรือก้นสัตว์ ขัดเขิน ขัดเขิน หมายถึง อาย เดิน คำว่าเดิน หมายถึง ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า คำสุดท้ายคือ กิน กิน หมายถึง เคี้ยว เรามาทบทวนกันอีกครั้ง แล้วร้องพร้อมๆกันนะคะ บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกะไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย
บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย